กุ้งกุ้งนี่เบิ่งพี่น้องกุ้ง ตัวใหญ่ครับ สามเดือนจับขายได้พี่น้องพูดเบิ่งครับ สวัสดีครับวันนี้พอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้อง มาเบิ่งปลาจิระเม็ดครับผมปลาจิระเม็ดหรือเอิ้นนี่อยู่ในในหนองสาใหญ่เนาะครับเนาะมาเบิ่งครับเพราะว่าบ่าวนองก็สูบน้ำจากหนองสานี่ขึ้นไปใส่สาหน่อยน้ำแน่เนาะครับเนาะ เพราะว่ายังอีกประมาณเดือนกว่าพี่น้องเพราะว่าจังสิมุมแรงเนาะพี่น้องเนาะเดือนหาครับผม นี่แหละบ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศข้างหลังครับผมต้นกล้วยกำลังเขียวเนาะถืออันน้ำฝนแน่ ทั้งปูนก็จะมีฟักทองครับผมบ่าวน้องก็ปลูกไว้เนาะกำลังจะเป็นเครือออกดอกเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิง เบิงใกล้ๆพี่น้อง ไปเบิงไก่นี่เพิ่นจะบ่มากินอาหาร เบิงครับพูดพี่น้อง เบิงเลยครับถ้าอยู่ประมาณนี้กินดีแห้งพี่น้อง ปลา จิระเม็ดครับผม โอ้ เบิง เดี๋ยวสิดึงขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเบิดกระชังเลยครับเฮาเบิ่งตอนเพิ่นกินอาหารน้ำแน่เนาะ นี่ทางนี้ก็จะปลาดุก ปลาดุกปลาเค็ง ยังเหลือหลายเลยพี่น้องคุณครับเบิ่งปลาดุก เบิ่งเลย ปลาดุกแบบธรรมชาติเลยพี่น้องบ่าวน้องก็เลี้ยงเพิ่นแบบธรรมชาติเลยเนาะเป็นปลาดุกปลาดุกนาแท้ๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็งก็ยังกินดี อืม พูดพูดเบิ่งเพิ่นกินดีพี่น้อง อยู่ในหนองน้ำเลย เบิ่งเลย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไกลๆว่าเพิ่นสิกินบ่บาด ก็อยู่ไกลๆก็กินคือเก่าอยู่พี่น้องบ่ย้าน อืม เบิ่งครับ โอ้ดุกใหญ่เลยเด้พี่น้อง โตดุนพอดีปิ้งแหล้วครับผมโอ้ตะเพียนก็ยังหลายอยู่ตัว เบิ่งครับ ตะเพียนโอ้แม่ใหญ่อยู่พี่น้อง นั่นเห็นบ่ครับบ่มากินแล้วเด้อยู่ใกล้เฮาเพิ่นตื่นล่ะ เบิ่งเลยนั่น เริ่มสิมิดจักหน่อยแล้วเดี๋ยวบ่าวน้องจะดึงขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเบิดเลย เบิ่งคือเก่าเนาะครับเนาะ เพราะว่าน้ำบ่อนี่ของบ่าวน้องสูบขึ้นไปใส่หนองสาเทิงไว้น้ำแน่ เพราะว่าเป็นอย่างที่ที่สูบเพราะได้ตึกแหได้น้ำแน่เนาะครับเนาะเพราะว่าน้ำเพิ่นเลิกแห้ง นี่ครับเขาจะมาตึกแหอีก สงกรานต์พี่น้องบ่าวน้องสิพาพี่น้องมาตึกแหกินอีกทีนึงตึกตอนนั้นตึกอยู่พี่น้อง ตึกสองคนบ่ได้แล้วครับผมเพราะว่าน้ำหลายน้ำในท่วมหัวได้พี่น้องนั่งคลองเนาะเดี๋ยวนี้เพียงข้อครับผม จะพอดีแล้ว พอดีบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมา ตึกปลากินปลาอีกเนาะครับเนาะอีกทีนึง นี่ปลาดุกนี่บ่บ่ย้านเลยพี่น้อง พู้น พู้น หอยจูบก็หลายเด้อพี่น้องอยู่ในหนองนี่ครับ แพดี เพราะว่าปีนี้ก็คือปล่อยให้เพิ่นเป็นปลาธรรมชาติเลยครับผม กลับจากเลี้ยงปลาซ้ำเลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลี้ยงอยู่หนองนั่น เวลานั้นเพิ่นก็กลับคืนมา มาอยู่ในสาเรา เบิ่งติล่ะเพิ่นก็ได้กินอาหาร ปลาก็หลายครับผมเทิงปลาข่อเทิงปลานี่ก็หลาย ตะเพียนพี่น้องตะเพียน อื้อ อู้หลายตัวอยู่เด้พี่น้องพู้น พู้นครับ สอนแพบ่ถืกพี่น้องแพขาด มื้อนั้นได้ตั้งแต่ปลา ปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ ปลาซิวน้อยครับผม ได้ปลาซิวน้อยหลายแรง นั่นครับ แพแพสอนเนาะ บ่าวนองสอนมื้อนั้นแพขาดเบิดต้องเฮ็ดใหม่ ปลาข่อนี่บ่ได้บ่ได้พอโตบ่ ตึกแหเอาจั่งได้ นี่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเพิ่นก็มากินดี ตะเพียนตัวใหญ่ พู้นนะ เบิ่งติล่ะครับ พู้น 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 ตะเพียนปลานิล ฝั่งทางนี้จะเป็นปลาดุก เพิ่นคุ้นแรง เพิ่นคุ้นกินเนาะครับเนาะ นี่ปลาเข็ง ปลาเข็งของบ่าวนองนี่ก็เหลืออยู่ประมาณ ซาวสามสิบตัวอยู่พี่น้อง บ่าวนองก็ปล่อยไว้นี่แล้วก็พอได้เป็นเมนู ยามเวลาเราคิดอยากปิ้งปลาเข็งตำบักถั่วจั่งซี้มาเลย แต่ว่านี่ก็ได้ขายครับผม เพิ่นเอาไปปล่อยใส่นำหนองสาเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เอาหอยเชอรี่ลงนำ ไข่เพิ่นครับ เพิ่นก็จะขึ้นข้างกระชังเราแหน่ เวลานั้นเพิ่นก็จะออกแม่แพร่ลูกอยู่ในนี้ เราก็จะมาเก็บกินได้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ คราวเดียวนี่ก็สิมีแล้วเดะบักหอย นี่ครับรุ่นนี้ รุ่นนี้จิ้มนี่แซ่บ พร่อยๆเลยหัวเพิ่นเนาะ รุ่นน้อย เป็นลูกเลยครับ รุ่นลูกรุ่นนี้ ปล่อยไว้เป็นพันธุ์ นี่เดี๋ยวสิดึงขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง ทางฝั่งทางนี้ก็บ่เลิกพี่น้อง เพิ่นจะเลิกอยู่ห้องเนาะครับเนาะ นี่ นำฝั่งนี่พี่น้อง หอยจูบครับ หอยจูบหลาย นั่น งมเอาส่ำนี้ได้ออมแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนองจะมางมไปอีกเทื่อหนึ่งอยู่ งมแป๊บเดียว นั่นครับ แป๊บเดียว เอาปล่อย นี่ลงนี่เลย อู้ปลาเพิ่นดิ้นบัวๆอยู่พุ่นพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนองสิดึงขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี้ล่ะครับ มุมพี่เนาะ เราจึงจะเห็น เพราะว่าอยู่เทิงพี่น้ำบ่เลิกครับ ถ้าอยู่ห้องห้องตรงนั้นน้ำเลิกแรง ฝั่งทางนี้น้ำจะบ่เลิก อู้ อันหอยเชอรี่นี่แพดีแรงพี่น้อง พู้น หอยเชอรี่ ตัวนี้น้ำเพิ่นสิอันนี้บ่บ่มีตมครับผม ตมบ่หลายเนาะ คันอยู่ในบ่อดินนี่ตมสิหลายแฮง ดึงง่าย ตัวนี้เพิ่นจะดึงง่ายกว่าแบบเป็นน้ำอันนี้กว่ากันนะนะ น้ำเพิ่นจะตมบ่ค่อยหลายตัวผุดปลาหลาย เป็นอาหารหอยเชอรี่ได้พี่น้องหอยเชอรี่กินดีครับ เพราะว่าบ่าวนองก็นี่เอาพวกใบไม้นี่ ไว้ในนี้เลย เพิ่นจั่งสิอยู่ดี นี่ครับ เราก็สามารถเข้าไปในกระชังได้ หอยเชอรี่นี่อู้หลายแห่งเด้อพี่น้องบ่าวนองก็มาปล่อย ใส่นำกันเลย กับปลานี่ก็สิ อยู่กลมกลืนกันเลยครับ เพราะว่าเพิ่นสิมักอยู่แบบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กุ้งกุ้งนี่เบิ่งพี่น้องกุ้ง ตัวใหญ่ครับกุ้ง กุ้งก็มี สิบ่ค่อยอั่น ขึ้นมากินอาหารปานใดถ้าเราอยู่ไกลเนาะ ถ้าอยู่ไกลๆครับโยนลงมาให้กินไกลๆนี่โอ้ กินอาหารดีแฮงตัว พอได้เลี้ยงไว้เวลาน่ะจะไปปล่อยใส่เลี้ยงปลาในนาเขาพี่น้องมันตัวใหญ่ไว ถ้าเราเลี้ยงในนาเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็เคยเลี้ยงแล้ว เลี้ยงแค่ สามเดือน สามารถ สามเดือนจับขายได้พี่น้องพูดเบิ่งครับ ทั้งกุ้งทั้งอันนี้โอ้ยกุ้งก็หลายพี่น้อง เบิ่งติล่ะ หอยเชอรี่ก็หลายบ่ค่อย เปียกเบิดละบ่าวน้อง อืม เบิ่งติล่ะเพิ่นเล่นน้ำครับ เล่นน้ำดีแฮงโอ้เปียกเบิดอีหลีพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งบ่าวน้องก็เอามาใส่ครับผู้เพราะว่าเอามาเป็นแบบพี่เลี้ยงพี่น้อง ให้เพิ่นพาปลา ทับปลาจิระเม็ดเนาะกินเนาะครับเนาะ บ่าวน้องก็สิลงตั้งแต่ปลาทับทิมอยู่เรื่อยพี่น้อง อืม โอ้ย หอยเชอรี่ก็หลายครับพอต้มแหละนี่พี่ล่ะ โอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆเด้พี่น้อง บ่าวนองว่าใหญ่ไว้อยู่ เบิ่งโตเพิ่นครับพู้น แป๊บเดียว ถ้าเอามาเลี้ยงแบบ เลี้ยงปล่อยไปเลยนี่ใหญ่ไว บ่าวนองตึกขึ้นมารุ่นนั้นปีกายนี่เห็นบ่โตละโล ว่ามันโตละสองโลพู้นพี่น้องใหญ่แฮงเด้ตัวนั้น นี่ครับรุ่นนี้กินแซ่บ เวลาเราเอามาเป็นเมนูต้มต้มยำพี่น้องต้มยำหนึ่งแซ่บดีได้ปลาเนื้อแข็ง เปียกพี่น้องเปียกเบิดล่ะบ่าวนอง โอ้ ถึงหอยเชอรี่นำแน่ครับหอยเชอรี่ก็หลาย ออกแม่แพร่ลูกนี่รุ่นนี้รุ่นนี้สิเป็นรุ่นลูกเพิ่นครับพี่น้อง นี่ สิเป็นรุ่นลูกแน่ โอ้ยกุ้งที่พี่น้อง กุ้งกับแพพวกกุ้ง เบิ่งตั้งแต่นี่พี่น้อง ว่าปลานี่กินกินปลาหน่อยบ่แม่นเด้อครับตั้งแต่กุ้งก็ยังเหลือยังรอด นี่สังเกตได้เลยพุ่น แต่กุ้งก็ยังมีพี่น้องปลานี่บ่บ่กินปลาหน่อย เพราะว่าสันกุ้งบ่ยัง โอ้ ครับพี่น้องมาส้มแล้วครับโอ้ตอนสอนอยู่เด้เนาะ เป็นแดงๆอยู่พี่น้อง ปล่อยเพิ่นไปแล้ว โอ้ หอยเชอรี่ก็จับนี่ครับจับอยู่น้ำอันนี้เฮา ก็เป็นอาหาร ทั้งหอยทั้งปลาอยู่นำกัน เลี้ยงไว้กลมกลืนกันครับผมนี่ เพิ่นก็สิจับอยู่นำกัน เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้อง มากินปลาอีกทีนึงอยู่ครับผม นี่อยู่ในกระชังเฮานี่ครับเป็นบรรยากาศดีอีกแบบหนึ่ง อืมเปียกเบิดครับพี่น้องพุ่นปลาเพิ่น ดีดน้ำใส่เนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ